เมสซี่บอกครับว่าตอนนี้ทำอะไรได้ต้องรีบทำฮะ
อุ้ยโทนี่ครับเหมือนจะยืนไม่ไหวฮะโอ้โห
มาเขาให้ เป็นการดัก flicker ครับ
ยิงแบบ blind shot ครับมองเห็นอนาคตโดย Moowan ครับ
ใช่ฮะกลายเป็นรถด่วนเลยครับตอนนี้ฮะ
และมิสเตอร์ซันครับถูกงัดจังหวะนี้มิสเตอร์ซันบอกว่าถูกใจสิ่งนี้ครับรับ damage ให้เพื่อนร่วมทีมคือหน้าที่ของเรา
โอ้หนีเลยฮะเต็มหน้า
และครับกระโดดเกี่ยวพี่ฟกันได้แต่โทนี่ตายก่อนครับยิงใส่มิสเตอร์ซันก็ยังคงไม่ตายและเลือดเหลือน้อยมูเนสอยู่ด้านหน้าเก็บมิสเตอร์ซันได้ไหมปาดดูดเลือดกลับมาครับและฆ่ากันไปได้ครับเหมือนไม่มีทางเลือกอะเอสคิวสปอร์ตขับต้องจับสักตัวเข้าไป
เอ้า
เอาอีกแล้วครับ
อ้าว Moowan burst damage และฮักโดนเข้าไปครับเกือบหมดหลอดครับแล้ว
อุ้ยครับ
Moowan สำเร็จครับในการเข้าไปฆ่ากดไวพิซันไปก็เหมือนจะไม่ทันครับเสียไปแล้วสองฮีโร่ครับเอสคิวสปอร์ตขับครับและ
ตอนนี้ครับผม item ค่อนข้าง full เลยแล้วโทนี่อุ้ย
ยิงใส่โทนี่กำลังจะตายทันเดอร์เบิร์กมีเพื่อนมากันให้ดูเจ้าบังคับกดเนเจอร์เรียมและไม่ทันฮะและแกเสิร์ตวิ่งต่อทันทีครับมูเนสเลือดเหลือน้อยโดนเก็บไปด้วย critical หนึ่งร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดฮะ
ที่ damage ได้ง่ายนักฮะ
สองศูนย์ครับ
อ้าวอ้าวอ้าวและดิฟอสเอ็นครับยังไงครับต้องยอมจ่าย flicker ไป Moowan flicker ยิงแตกครับผม
นี่
จังหวะเดียวเท่านั้นฮะ
เป็นการใช้ flicker เพิ่มแรงจีกับความแรงของธนูที่เพิ่มขึ้น
ใช่ฮะโอ้
ซี แต่ว่าไม่ได้ห่างกันมากมายฮะอยู่ที่ประมาณ
ใช่ครับ
สามพัน โกในช่วงนาทีที่ สิบเอ็ด
โอ้ยแล้วไม่ได้ห่างกันมากตรงนี้ด้านหลังมาซัมเมอร์ต้องเสีย flicker ไปแล้วครับแล้วเหมือนว่าจะมีคนโดนล้อมจับครับโดนหลบออกมาแล้วซัมเมอร์ครับ
เอ้า
โอ้ออกไม่ได้ครับ
บอกครับว่าตอนนี้ทำอะไรได้ต้องรีบทำฮะ
อุ้ยโทนี่ครับเหมือนจะยืมไม่ไหวฉันมีเงิน
และฉันแบ่งให้เพื่อนด้วย
เออ
เป็นคนใจดีนะโอ้โหขัดตัดโทนี่
เออ
เป็นลมครับผม แรงเกินไปกัดชากจับมูเนสมา flicker ไม่รอดครับเป็นสัตว์เอาซาบิชันมาหลายตัวมากแต่ว่า damage มันแตกต่างเกินไปนะฮะเหลือแค่หนึ่งคนเท่านั้นคือพีมีมอนสเตอร์
สุด
ฮะ
เพื่อที่จะดึงไป late game และวัดในสิ่ง
ใช่ครับและตอนนี้โทนี่อยู่ด้านในอยู่ติดติดกับ Moowan อย่างนี้ครับจะรอดไหมครับต้อง flicker มาแต่โอ้โหคุณไอบริสเข้ามาเข้าหน้าโทนี่เต็มๆครับเลสออฟซับมิชันไม่ช่วยอะไรครับพร้อมกับจอมมี่ที่นอนกองอยู่กับหญ้า เอา
เรกมอนสเตอร์ช่วยดัน super creep อันนี้ช่วยดัน creep อยู่ฮะ
ต้องส่งพีพีมอนสเตอร์ไปยิงเดรกนะฮะ
และพอเห็นพีพีมอนสเตอร์อยู่เลนบนป๊าบครับเจจากครับกดดันใส่มูเนสทันทีและโทนี่จะเป็นคนที่พยายามช่วย Moowan กดผู้ได้บิดใส่ทางฝั่งมูเนสและเก็บไปได้และเอาตัวรอดออกมา
โอ้โห
Up in here. You will touch young dumb and bro blood we stand coffee oh baby young dumb young dumb young oh young dumb young dumb young oh young dumb young dumb young oh oh young dumb I kiss pussy baby just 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 just.